ถ้าหากว่าไม่ทำกิจกรรมนี้คุณจะพลาดแล้วพลาดเลยไม่สามารถกลับมาทำใหม่ได้นะครับ และกิจกรรมนั้นคือของสะสม พี เอ็ม จี ซี สองพันยี่สิบห้า ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดติดตามมานะครับ
Subscribe.
โดยเพื่อนๆจะเห็นจากในตอนต้นว่าของสะสม พี เอ็ม จี ซี ปี สองพันยี่สิบสี่ ของผมนั้นมันโบอยู่นะครับ ซึ่งแน่นอนกิจกรรมนี้ถ้าหากว่าพลาดแล้วเราก็ไม่สามารถย้อนกลับไปทำใหม่ได้ และวันนี้พี่โจเอาวิธีการทำกิจกรรมเพื่อได้รับของสะสม พี เอ็ม จี ซี ปี สองพันยี่สิบห้า มาฝากเพื่อนๆครับ อย่างแรกให้เพื่อนๆเข้าไปที่หน้ากิจกรรมมองหา Global Final ติดตาม พี เอ็ม จี ซี เพื่อนๆจะมองเห็นวงล้อกิจกรรม โดยไอเทมของสะสมนั้นเราจำเป็นจะต้องหมุนวงล้อกิจกรรมให้ครบ ยี่สิบ ครั้งถึงจะได้รับมานะครับ เราจะสามารถได้แต้มเพื่อนำมาหมุนวงล้อกิจกรรมได้ก็ต่อเมื่อ อย่างแรกก็คือทายผลรับรางวัลแหละครับ โดยเพื่อนๆสามารถทายผลได้ตั้งแต่รอบ Gauntlet รอบ group stage กลุ่มสีเขียว รอบ group stage กลุ่มสีแดง รอบ last chance และรอบชิงชนะเลิศ และต่อมาเป็นกิจกรรมฉลองทัวร์นาเมนต์ เพื่อนๆต้องมาทำภารกิจประจำวัน เพื่อนๆก็จะได้รับแต้มจากภารกิจด้านล่าง เพื่อที่จะได้รับโทเค็น e-sport แล้วนำมาหมุนวงล้อแหละครับเพื่อนๆหมุนครบ ยี่สิบ ครั้งแล้วก็จะได้รับของสะสม สองพันยี่สิบห้า พี เอ็ม จี ซี อันนี้เอาไว้ในครอบครองเลยแหละครับ แต่เดี๋ยวก่อนถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากได้ถ้วยรางวัลของสะสม พี เอ็ม จี ซี นี้เอาไว้ตกแต่งบ้านของตัวเอง ก็สามารถทำได้ โดยการใช้เหรียญสมบัติ ห้าสิบ ชิ้นในการปลดล็อกของสะสม จากนั้นก็เอาไปตกแต่งภายในบ้านของเพื่อนๆได้เลยแหละครับ อย่าลืมส่งต่อคลิปนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณจะได้ไม่พลาดอย่างผมในปี สองพันยี่สิบสี่ เลยครับ